สวัสดีครับตู่เชียงใหม่ครับ วันนี้มาส่งเครื่องตัดหญ้ามือสองนะครับ ไปจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ คุณสลายุทธนะครับ รอรับสินค้าได้เลยนะครับ ตัวนี้จะแถม สายสะพายคู่นะครับ ลูกค้าขอมานะครับ แบบสะพายคู่ แล้วชุดประแจนะครับ ใบมีดอย่างดีนะครับ 12 นิ้ว ตัวนี้เป็นมือสองแท้นะครับ อย่างสวยเลยนะครับ ตัวนี้จะปั๊มตัวนูนและรหัสเลขเครื่องไว้ข้างเครื่องนะครับ ตัวนี้ ก้านตัด ชุดแฮนด์นะครับ อย่างสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสก่อนการจัดส่งนะครับ ลูกค้าสั่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ตัวนี้ สั่งเก็บเงินปลายทาง 4,950 บาทนะครับ มี 2 ระบบให้ลูกค้าเลือกนะครับ บางท่านพร้อมโอนก็ 4,500 บาทครับ ถ้าไม่พร้อมโอนก็ 4,950 บาทนะครับ ชุดนี้เป็นมือสองขั้นเทพเลยนะครับ พร้อมใช้งานลองเร่งดู ไม่มีควันเลยนะครับ รอบสูงๆนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ทางเราก่อนการจัดส่งนะครับจะเอาน้ำมันเครื่องและน้ำมันเบนซินออกหมดเหมือนทุกครั้งเลยนะครับ ให้ลูกค้าไปหาใส่เองข้างหน้านะครับเพราะขนส่งห้ามลองปิดสวิตช์แล้วลองสตาร์ทอีกที นะฮะ สตาร์ทชิวๆสตาร์ทง่ายๆครับปิดอีกทีสตาร์ทอีกที สตาร์ทง่ายๆเลยนะครับ ตามนี้นะครับคุณสลายุทธนะครับ รอรับสินค้าได้เลยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ 4,950 บาทครับ ท่านไหนสนใจแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้ทักได้เลยนะครับ เราพอมีให้เลือกใช้นะครับ ตามนี้นะครับสวัสดีครับ